ใคร เขามาถ่ายงาน กับ3 ทุ่ม อันนี้จะเป็นขบวนของทีมพระเอกนางเอกนะครับ สื่อจากหลายๆประเทศก็มานะครับ อันนี้น่าจะเป็น
คือแบบว่าไปเห็นเพื่อนแชร์มาจากเพจเชียร์ลีดเดอร์อะแล้วแบบของวิทคอมอะสโมเป็นคนโพสต์
ทุกท่านสามารถติดตามได้ในทุกช่องทางที่ เลื่อนผ่านที่เลื่อนเจอใน Facebook นะครับหรือว่าทางช่องทางไหนก็แล้วแต่นะฮะสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมช่างภาพทีมงาน นี้ด้วยนะครับ อาจจะมี รูปภาพมีไลฟ์สดจากหลายช่องทางนะฮะทุกท่านสามารถกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูน้องๆข้างหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ อาจจะเป็นชุดฟินาเร่นะฮะผู้หญิงผู้ชายก็มาหมดเลยนะครับ นะฮะอาจจะเป็นฟินาเร่นะครับ อหย่าง <laughs> ก็จะยืนจับมือ ฝั่งนี้นะฮะ ไลฟ์เพจพี่บอย ฮะ ทักทายได้นะคะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลโอ้ยสวยคักคุณนี่ เออ โอ้ย ฮะปามีก็มา ปามีก็มานะฮะ เสร็จนี่ก็ขึ้นเต้นต่อเลยได้นี่เมนบอ โอ้น้องออยนะฮะ ใครเนี่ยหันหน้ามาหน่อยผู้ใดเอ่ย เออ น้องปากกา ทางนี้ทำอะไรกันคะ อันนี้ทำอะไรกันนะฮะ
ยืนค่ะ
รอ
ยืนค่ะ อ๋อไลฟ์สดเหรอ ยืนค่ะ
เราเอาของชุดฟินาเล่มาเลยนะครับ นี่ฮะ เอาคือสีหาว
เสียเสียฉันก็
โอ้ มาเสียอย่าง เสียอ้าว โอ้ยอีนอดก็เลยแจ้งเนาะ วีท็อตจ็อกเกอร์ อันนี้เป็นวิทยุไม่ได้ไลฟ์สด ใช่ โบกตาสวยมากเลยฮะน้องคนนี้ นี่ไฟมาแล้วลูกสวยอยู่ สวย สวยมากโอ้จะแม่นหาว <laughs> เด้อทุกคนมาเบิร์ดแดนเซอร์มาเบิร์ดมาเบิร์ดวงน้องวึงกับมาแต่ว่ายืนอยู่ใส่บุ นอนรอก็ได้นะฮะ ให้สวัสดีเป็นภาษา international หน่อยค่ะ ภาษาประเทศอะไรก็ได้คุณพูดได้ภาษาอะไรเอางานนี้เป็นงาน international นะฮะบอกเลยว่าชื่องานคือสีทาน Festival นะคะ
น้อยมาจากสปปลาวแขวงเวียงจันทน์
อ๋อเหรออันนี้เป็นภาษาอะไรฮะ ภาษาลาว ภาษาลาวนะฮะอีกภาษาหนึ่งได้ไหมฮะ เกาหลีนี่คือไปติงเกาหลี อันอะไรอัน อายอนเซโยนะฮะ คำสมิดา น้องเบิร์ดหน่อยกามานะครับอันนี้มาทั้งวงเลย หัวหน้ากามานะครับ
น้ำหลังกู
สื่อมวลชนเยอะมากนะครับ วันนี้มีหลายประเทศ ก็คืองานนี้เป็นงานนานาชาติเลยนะครับ อันนี้แค่บางส่วนนะฮะจริงๆทั้งงาน มีที่ให้เดินเที่ยวถ่ายรูปเยอะมากนะครับ หลายมุมมากๆเลย พี่น้องมาพาลูกหลานมาก็ต้องดูแลความปลอดภัยนะครับ กันด้วยนะฮะคนเยอะมากนะครับอาจจะพลัดหลงกันได้